ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์แจ็คคนนครพนมนะคะ เพิ่นเข้ามาแล้ว3งวด4งวดซ้อนนะคะงวดนี้เพิ่นขอให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เอามาออกสื่อเป็นงวดแรกนะคะ เพิ่นก็ให้ข้างบนหางเดียวข้างล่าง2หางนะคะ เน้นที่เลขล่างนะคะ ก่อนจะไปชมแนวทางของอาจารย์แจ็คนะคะนนทิยาจะขอเว้าผ่านคลิปนี้นะคะตอนเช้าลุงอึ้งโทรมานะคะ ว่าจะกลับพรุ่งนี้กลับวันจันทร์พรุ่งนี้นะคะ กลับมาเราก็จะมาจุดธูปขอองค์ปู่พระประธานอยู่วัดอภิสิทธิ์หนองแรงม่วง แล้วก็ท้าวเทพท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ขอภูมิอยู่บ้านนะคะ ขอภูมิอยู่บ้านลุงอึ้งนะคะ พรุ่งนี้ตอนกลางคืนตอนเย็นๆนะคะ จะจุดธูปขอละขอแล้วก็จังจะฝัน ถ้าฝันลุงอึ้งก็จะให้สัมภาษณ์ไม่เกินวันอังคารนะคะก็เป็นข่าวที่ดีนะคะ เป็นเรื่องที่ดีสำหรับ FC ที่รอคอยไม่เกินวันอังคารลุงก็จะให้สัมภาษณ์ แต่ว่าข่าวที่ออกกระแสมาว่าลุงจะให้ทั้งไลน์ทั้งเพจนะบ่มีนะคะ ทางช่องของนนทิยานี่ไม่มีนโยบายที่จะออกเลขลุงอึงตามเพจตามไลน์กลุ่มใดๆบ่มีนะคะ เรียกร้องค่าเขาไลน์กลุ่มหาเก็บเงินกับ FC ไม่มีนะคะบ่มีนโยบายตรงนั้นนะคะทางอื่นเขาเจ้าแอบอ้างเอาไปเฮ็ดนะคะ ผู้ใดอยากรู้เลขลุงอึงสามารถเข้าไลน์กลุ่มเข้าเพจเพิ่นอาจจะเก็บค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าทางนนทิยาบ่มีนโยบายได้เฮ็ดตรงนั้นนะคะลำพังเงินคำนี่ก็เป็นหายากนะคะ สงสาร FC นนทิยาบ่เฮ็ดตรงนั้นนะคะก็ขอเตือนอย่าไปหลงเชื่อเด้อค่ะเด้อถ่ายอย่างน้อยบ่เกินวันอังคารรู้เรื่องนะคะ เลขแนวทางของลุงอึ้งงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2565 นะคะ แต่ว่าในคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีแนวทางของอาจารย์แจ็คคนนครพนมให้น้อยๆเน้นๆสำหรับคนรุ่นหน่อยเป็นตัวได้ไปชมน้ำกันเลยค่ะ
เออตกลงโทรศัพท์เป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เวลาพี่โทรกลับแล้วมันก็
เด้งออกมันเด้งออก
อืม
แต่ผมโทรไปมันก็ได้นะ
อืม ตอนเมื่อเช้านี้ก็เป็นแบบนี้แหละโทรกลับ แล้วตอนบ่ายโทรอีกมันก็เป็นแบบนี้ ก็เลยถอดใจก็เลยไปถ่ายคลิปเลยเลยไม่ยอมโทรกลับ
ไม่
มาโทรรอบนี้ก็เป็นเหมือนเดิม
ครับไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกันครับ
อืม มันอยากได้เครื่องใหม่มั้ง
สงสัยครับผม
โอเคโอเค สรุปแล้วแนวทางของคุณแจ็คนี่เข้ามากี่งวดแล้ว
เข้ามาหลายงวดแล้วครับ
ส่วนมากเข้าบนหรือเข้าล่าง
แต่เลขล่างมันก็เข้ามา3 งวดติดงวดนี้งวดที่4
เข้าตัวตรงหรือเข้าตัวกลับ
เพราะว่ากลับให้หมดเลยครับ
อ๋ออ๋อ
เลขล่าง2 หางกลับให้หมดแล้ว
แล้วข้างบนล่ะคะ
ข้างบนก็2 หางครับ
ข้างบนนี่เข้าไหม
ข้างบนมีเข้ามีหลุดครับผม
ค่ะแล้วมีเลขวิ่งไหม
เลขวิ่งมีครับผม
โอเคนนทิยาพร้อมแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่วันที่30 ธันวาคม 2565
ครับผม
แนวทางของคุณแจ็คนครพนมโอเคพร้อมแล้วค่ะ
เลขวิ่งบนครับ
วิ่งบน
4 กับ 5
วิ่งบน4กับ5เน้นตัวไหนคะ
4 5 5 4
ไม่ใช่ <laughs> เลขวิ่งตัวเดียวเน้นตัวไหนคะ
เลขวิ่งตัวเดียวเน้นตัวไหนใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เน้น4ครับ
เน้นเลข4จับคู่ค่ะ
จับคู่มี4 5 5 4
4 5 5 4 ค่ะ
3ครับ
ฮะ
3ตัวบน
ค่ะ3ตัวบน
9 4 5
9 4 5ค่ะ
9 5 4
9 5 4
ครับผม
ค่ะ เน้
เลขวิ่งข้างครับ
นตัว ฮะ ข้างบนนี่ไม่ได้เน้นชุดไหนใช่ไหมคะ
ชอบทั้งสองชุดนี้ครับ
อ๋อน้ำหนักเท่ากัน
ครับผม
ส่วนเลขล่าง
เลขล่างวิ่ง0ตัวเดียว
ล่างวิ่ง0ตัวเดียว
จับคู่ครับ
จับคู่
7007
70 07
8008
80 08
น้ำหนักเท่ากันครับ
น้ำหนักเท่ากันทุกตัวใช่ไหมคะ
แต่ชอบที่สุดก็คือเลขล่าง
อ๋อ เลขล่างคุณแก๊ก7007 8008ชอบตัวไหนมากที่สุดส่วนตัวสำหรับคุณเป็นคนเจ้าของสูตรเนี่ย
7007
อ๋อเน้น 7007ชอบส่วนตัว หมดแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้วครับผม
เดี๋ยวจะทวน แนวทางของคุณแก๊กนครพนมงวดวันที่30 ธันวาคม 2565เลขวิ่งบน อ๋อลืมเขียนบน วิ่ง4กับ5เน้นที่เลข4จับคู่4 5 5 4เลข3ตัว9 4 5 9 5 4ตรงกันไหมคะ
ตรงครับผม
สำหรับข้างล่างเลขวิ่งตัวเดียวคือ0 0ล่าง จับคู่ให้0770 8008เน้นที่7007ตรงกันไหมคะ
ตรงครับผม
ค่ะขอบคุณคุณแจ็คมากนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC กับสิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ คุณแก๊กนะคะ คุณแก๊กนครพนมนะคะ คุณแก๊กนครพนมนี่เพิ่น ให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ เขามาแล้ว3งวด4งวดซ้อนนะคะ ส่วนมากจะเขาล่างหลายก็บนนะคะ เลขเพิ่น กันพลาดนี่เพิ่นกลับให้พร้อมนะคะความเป็นจริงเลขมีแค่2คู่นะคะ ข้างบนมีคู่เดียวนะคะ บ่หลายนะคะบ่หลายสำหรับคนทุนหน่อยนี่ห้ามพลาดเลยนะคะ นนทิยาก็คิดว่า เหมาะสมนะคะสำหรับคนทุนหน่อย เหมาะสมกับ คนที่ต้องการลงทุน นะคะแต่นนทิยาจะซูมอีกรอบอธิบายอีกรอบนะคะ อาจารย์แจ็คคนนครพนมนะคะงวดวันที่30 ธันวาคม 2565นะคะ ข้างบนเพิ่นให้เลขวิ่งเลขแลนผู้ใดมักแลนมักออกกำลังกายให้4กับ5เน้นที่เลข4ที่นนทิยาวงไว้นะคะ เลข2ตัวเพิ่นจับให้4 5 5 4เลข3ตัวก็เป็น9 4 5 9 5 4เท่ากับว่าข้างบนให้หางเดียวนะคะ สำหรับข้างล่างนี่เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแล่น0ตัวเดียวนะคะ ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นเลขงวดนี้ข้างล่างมี0นะคะ จับคู่ให้ก็จะมี70 07นะคะ8008นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ชอบส่วนโตของเพิ่นนะคะ มี45กับ08กับ7007อาจารย์แจ็คเพิ่นบอกว่าเพิ่นมัก7007เป็นพิเศษนะคะ เน้นเลขล่างนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็มีซ้ำนี่นะคะให้น้อยๆเน้นๆนะคะสำหรับคนทุนหน่อยห้ามพลาดนะคะ เขามาแล้ว3งวด4งวดซ้อนนะคะวันนี้เขาก็ค่อยติดตามน้ำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ นนทิยากะทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เลขทุกตัวเขาได้รุดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ สำหรับผู้ใดล้อนะคะล้อเลขลุงอึงนะคะลุงอึงก็โทรมาบอกว่าจะกลับวันจันทร์นะคะ กลับมาบ้านวันจันทร์กลับประมาณคิดว่า กลางคืนลุงก็จะจุดธูปนะคะ จุดธูปขอคิดว่าน่าจะได้สัมภาษณ์ประมาณวันอังคารนะคะ ก็อยาก เว้าผ่านคลิปนี้เลยนะคะสำหรับผู้ใดรอลุงอึงนะคะลุงอึงบอกว่าไม่เกินวันอังคารให้สัมภาษณ์แน่นอนนะคะลุงเราก็ยืนยันนะคะว่าเราบ่ได้เอาเลขไปลงช่องใด ออกสื่อใดนะคะ ส่งทางไลน์ทางเพจบ่มีนะคะ ยืนยันว่าลงช่องนนทิยาอย่างเดียวนะคะ ช่องนนทิยา59นนทิยาพารวยเฮงรุ่งเรือง59น้องอันพารวยนะคะบ้านนาทีวีข่าวไทยบ้านนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็บ่มีนะคะ ตามเพจตามไลน์ใด ๆ นะคะ บางท่านบางคนก็หลงเชื่อนะคะ ที่เพิ่นแอบอ้างว่า เลขลุงอึ่งเราสามารถให้ได้นะคะ ให้รู้ก่อนใครตัวจริงๆมันบ่แม่นนะคะ ก็ค่อยติดตามทางช่องนะก็เด้อลุงก็สัญญาแล้วนะคะว่าจะให้สัมภาษณ์ไม่เกินวันอังคารนะคะวันอังคารที่จะถึงนี่นะคะพรุ่งนี้ลุงก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะเราก็ค่อยติดตามนำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีแนวทางของอาจารย์แก๊กคนนครพนมนะนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะ อาจารย์แจ็คคนนครพนมนะคะงวดวันที่30ธันวาคม2565นะคะเพิ่นให้เลขวิ่งเลขแล่นข้างบนวิ่ง4กับ5เน้นที่เลข4นะคะนนทิยาวงไว้นะคะ จับคู่4 5 5 4เลข3ตัว9 4 5 9 5 4นะคะเน้นเท่ากันน้ำหนักเท่ากันนะคะสำหรับข้างล่างอาจารย์เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแล่น0ตัวเดียวนะคะจับคู่มี7007 8008เน้นที่7007นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาจะขอยุติเลขสูตรคำนวณของอาจารย์แจ็คคนนครพนมไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ